ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะชวนคุยกับเคสที่น่าสนใจประจำวันที่เราได้ดูคนไข้เกี่ยวกับเรื่องเปลือกตาอักเสบอุดตันเรื้อรังนะฮะหรือเราเรียกว่า Meibomian Gland Dysfunction โรคนี้เนี่ยประชาชนทั่วๆไปหลายคนก็ยังไม่มีก็มีความรู้ความเข้าใจนะฮะนะฮะ ว่าพยาธิสภาพโรคเป็นยังไงการรักษาเป็นยังไงทำไมมันถึงเรื้อรังทำไมถึงทำให้เกิดอาการตาแห้งเรื้อรังวันนี้มีโอกาสดีนะครับผมจะเอาเคสสุภาพบุรุษนะฮะอายุเจ็ดสิบปีมีปัญหาเคืองตาอักเสบตาอักเสบมากเลยหลังผ่าตัดต้อกระจกในตาทั้งสองข้างจริงๆแล้วเคสเนี่ยนะฮะมีปัญหาเป็นโรคแกนเปลือกตาอักเสบอุดตันเรื้อรังซึ่งรูปข้างหลังเนี่ยก็คือรูปที่เราถ่ายภาพนะฮะจากกล้องจุลทรรศน์ที่เราตรวจในห้องตรวจนะครับเราก็จะเห็นว่ามีแกนเปลือกตาอักเสบอุดตันแล้วก็แดงนะฮะ Meibomian Gland Dysfunction นะฮะหรือเราจำง่ายๆว่าโรค เอ็ม จี ดี จำง่าย เอ็ม จี ก็คือยี่ห้อรถไฟฟ้าเติม D-Dog เข้าไปข้างหลังนะฮะก็จะเห็นว่ามีการอักเสบนะฮะจริงๆแล้วผิวลูกตาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแต่ว่าเปลือกตาเนี่ยอักเสบแล้วก็แดงนะครับมันหลั่งสารอักเสบมาที่ผิวลูกตาแล้วก็มีการอักเสบนะฮะแล้วผมถ่ายภาพกล้องขาวดำเนี่ยนะฮะนี่คือตาข้างขวานะครับอันนี้คือตาข้าง ข้างซ้ายนะครับก็จะเห็นว่าแดงระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยผมให้ประมาณสัก สามจุดห้า อัพเลยนะฮะแล้วพอเราถ่ายภาพกล้องอินฟราเรดนะฮะก็จะเห็นว่าต่อมสร้างน้ำตาเนี่ยนะครับเสื่อมไปนะครับมากถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะข้างล่างก็เสื่อมเหมือนกันแล้วก็งอด้วยแล้วก็รูเปิดก็อุดตันก็เลยทำให้คนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื้อรังนะฮะอันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าข้อคิดที่เราได้จากการรักษาเคสนี้เนี่ย เมื่อผมรักษาในตั้งแต่เคสนี้ตั้งแต่เดือน ตุลาคมปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะฮะก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเกือบจะสองปีครึ่งละนะฮะเราก็ทำการรักษาด้วย Intense Pulse Light Treatment แล้วก็ Photo Biomodulation โดยเราเรียกว่า Low Level Light Therapy หรือ Red Mask เนี่ยนะฮะ ไปประมาณสักเดี๋ยวผมดูกันนะฮะไปวันนี้คนไข้มารับการรักษานะฮะเราทำไปครั้งที่ ยี่สิบห้า แต่ระหว่างทางเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะซึ่งผมจะชี้ให้ดูว่าทำไมเวลาผมคุยกับคนไข้ในปัจจุบันเนี่ยก็จะบอกว่าโรคพวกนี้มันเป็นทุกคนนะฮะบางคนเป็นมากบางคนเป็นน้อยบางคนอาการมากบางคนอาการน้อยแล้วแต่คนบางคนเด็กอายุสิบขวบยี่สิบขวบก็เจอได้นะฮะถ้าเรา รักษาได้ตั้งแต่ตอนต้นๆเนี่ยมันก็รุนแรงน้อย แต่ถ้าเราทิ้งไว้จนอายุ หกสิบเจ็ดสิบ อะมารักษาบางทีเนี่ยพยาธิสภาพของโรคอะมันเป็นไปเยอะ มันก็ทำให้รักษายากและอาการก็รุนแรง และที่สำคัญ quality of life หรือคุณภาพชีวิตเนี่ยมันจะแย่มากนะฮะให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราดูเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับเราดูที่ความแดงของขอบเปลือกตานะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เราจะโฟกัสเรื่อง Meibomian Gland Dysfunction หรือ MGD นะฮะรูเปิดตรงเนี้ยก็ขาวแล้วก็ตันนะฮะแล้วก็รูเปิดมี ยี่สิบถึงยี่สิบห้า รูเนี่ยมันตันทุกรูแล้วก็ออกไม่ได้ แล้วก็มีเส้นเลือดที่โป่งพองขึ้นมา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหลังจากที่เรายิงไป ยี่สิบสี่ ครั้งเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะ ครับ อันนี้ก็คือรูปที่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ รูปทางขวามือเนี่ยเป็นรูปก่อนการรักษานะฮะ ก็จะเห็นว่ารูเปิดของ Meibomian Gland เนี่ยมีลักษณะที่จะค่อนข้างที่จะตัน นะฮะ ส่วนรูปทางซ้ายเนี่ยนะฮะเป็นหลังจากที่เรารักษาไปประมาณ ยี่สิบสี่ ครั้ง จะเห็นว่าตรงด้านในของเปลือกตาเนี่ยนะฮะมันแดงน้อยลง แล้วก็รูเปิดเนี่ยมันตันน้อยลง แล้วก็ทำงานดีขึ้น และเส้นเลือดฝอยที่แดงๆอยู่ตรงขอบตรงนี้นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับข้างนี้มันมีลักษณะที่แดงหรือเส้นเลือดฝอยที่ active เนี่ยมัน active น้อยลง เดี๋ยวผมจะลองซูมให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราดูซูมเนี่ยเห็นไหมฮะว่าอันนี้คือหลังจากที่ treat แล้วเห็นว่ารูจุกจุกจุกที่มันเคยตันตันตันเนี่ยมันน้อยลง แล้วก็เส้นเลือดฝอยก็มีลักษณะน้อยลง ในปัจจุบันเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยเราเอ่อก็จะ คิดแบบนี้ฮะคิดแบบว่าโรคพวกนี้ให้พิจารณาเหมือนเวชศาสตร์ชะลอวัยได้เลย หรือ anti aging ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา treat ไปเรื่อยๆนะฮะส่วนใหญ่โปรโตคอลที่ทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ แปดถึงสิบสอง ครั้ง หลังจากนั้นก็ทำทุก สาม เดือน ซึ่งเคสนี้เนี่ยเราทำมาประมาณ สอง ปีครึ่งละนะฮะอาการดีขึ้นอย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ maintenance ได้นะฮะแต่ว่าจะให้ดูนะครับว่ารูปนี้คือธันวา ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะพอเราหยุดไปตั้งแต่ธันวานะฮะเราไม่ได้ดูไม่ได้มายิงเลยนะครับ ตั้งแต่มกรากุมภามีนาวันนี้แค่มาตรวจนะฮะก็ประมาณ สาม เดือน ผมจะให้ดูสิ่งที่เราพบ ถึงความเปลี่ยนแปลงนะฮะคนไข้ได้นวดตาหรือทำ Meibum Expression เนี่ยหรือทำ Lid Spa เนี่ยแค่ครั้งเดียวนะฮะมันเกิดการอุดตันขึ้นมาภายในต่อม มันเกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าวิธีดูดูอย่างไร ครับรูปทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะฮะก็คือรูปของเมื่อเดือนธันวาคม นะฮะพอผ่านไป สาม เดือนรูปทางขวามือคือรูปที่เราถ่ายวันนี้ เราจะเห็นว่า area ตรงนี้ครับเส้นเลือดที่มันเคยสงบไปเนี่ยตรงนี้เริ่มเป็นสีชมพูมีแดงๆนิดหน่อย สาม เดือนผ่านมาเนี่ยนะฮะโรคมันมีลักษณะคือเส้นเลือดมันมีการพองขึ้นมาอีกนะฮะมีการอุดตันเนี่ยเยอะขึ้นมาอีกเมื่อเทียบกับตำแหน่งตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ไหมฮะรูเปิดของต่อมเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีจุดขาวๆเห็นไหมฮะรูปนี้เนี่ยจุดขาวๆเนี่ยเริ่มเพิ่มมากขึ้นเราเรียกว่า hyperkeratinization หรือเรียกว่ามันมีการอุดตันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ยนะครับนะฮะเมื่อผมเอ่อเอารูปนี้ขึ้นมาให้ดูนะครับเดี๋ยวจะดูนะฮะปึ๊บนะฮะเราซูมเข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นเลือดตรงเนี้ยมันพองมากขึ้นเห็นไหมฮะเส้นเลือดเนี่ยมันพองมากขึ้นนะฮะผมจะย้อนกลับไปเอารูปตอนที่อันนี้คือของวันนี้นะครับเห็นว่าเส้นเลือดมันแดงมากขึ้นนะฮะแล้วย้อนกลับไปดูของวันนี้อันนี้คือเมื่อสามเดือนก่อนเห็นไหมฮะเส้นเลือดมันจะเนียนๆกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโรคพวกนี้นะฮะเมื่อเราคิดย้อนกลับไปเนี่ยนะฮะมันเหมือน anti aging นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลทำไมถึงพอผ่านไปสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโรคมีโอกาสกลับมาเป็นใหม่ได้อันนี้คือ point ที่สำคัญนะครับเวลาเวลาเราดูแลรักษาคนไข้กลุ่มนี้เพราะว่าโรค Meibomian Gland Dysfunction หรือโรคแกนเปลือกตาอักเสบอุดตันเรื้อรังเนี่ยยากนะฮะเป็นโรคที่ พูดง่ายๆมันเป็นไปตามตามวัยตามฮอร์โมน change ตามอะไร ความเสื่อมของร่างกายเราเหมือนผมหงอกนะครับเพราะฉะนั้นเราเสกหายกลับไม่ได้แต่เราชะลอมันได้เราหยุดยั้งมันได้และเราฟื้นฟูมันได้นะฮะการที่เรา treat แบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ quality of life ของคนไข้เนี่ยกลับมาแล้วก็ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่เคืองตามากนะฮะแล้วก็กลับมาทำงานทำการได้ทนมากขึ้นนะฮะนี่คือ point of the day ที่สำคัญที่วันนี้เราเรียนรู้จากการตรวจร่างกายคนไข้แบบอย่างละเอียดแล้วก็มีการเปรียบเทียบรูปทั้งก่อนและหลังยิงนะครับ